เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ขี้เกียจปฏิบัติจะทำยังไงดี มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือ ตามรอยครู หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย โดยคุณพรสิทธิ์อุดมศิลป์จินดา และคุณเมธาพรพิพัฒน์ไพศาล ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ครั้งหนึ่ง มีผู้มาถามปัญหากับหลวงปู่ หลวงปู่บอกว่า ท่านตอบไม่ได้ เพราะเขาถามว่า ขี้เกียจปฏิบัติจะทำยังไงดี หลวงปู่หัวเราะ ก่อนที่จะเล่าให้ฟังต่อว่า บะ ขี้เกียจก็หมดกัน ก็ไม่ต้องทำสิ สักครู่ ท่านจึงเมตตาสอนว่า มันทำเข้าไว้ ถ้าขี้เกียจให้นึกถึงข้า ข้าทำมาห้าสิบปี อุปัชฌาย์ข้าสอนไว้ว่า ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าว นั่นแหละ ถึงไม่ต้องทำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คณะศิษย์หลวงปู่ดู่ จะจัดทำบุญถวายหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปาง เนื่องในโอกาสที่หลวงพ่อเกษม มีอายุครบ เจ็ดสิบสาม ปี ในครั้งนั้น ผมได้เรียนถามหลวงปู่ดู่ว่า จะทำบุญอย่างไร จึงจะดีที่สุด หลวงปู่ท่านตอบว่า ของดีนั้นอยู่ที่เรา ของดีนั้นอยู่ที่จิต จิตมีสามชั้น ตรีโทเอก ถ้าตรีก็ต่ำหน่อย โทก็ปานกลาง เอกนี้อย่างอุกฤษ จากนั้น ท่านได้ขยายความว่า มันไม่มีอะไร ก็อนิจจังทุกขังอนัตตา ตัวอนัตตานี่แหละ เป็นตัวเอก ไล่ไปไล่มาให้มันเห็นสังขารร่างกายเรา ตายแน่ๆ คนเราหนีตายไปไม่พ้น ตายน้อยตายใหญ่ ตายใหญ่ก็ตายหมด ตายน้อยก็หลับ ไปตรองดูให้ดีเถอะ ครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่าน นั่งมองดูลูกศิษย์ที่มากราบนมัสการ และจะถวายดอกบัวให้ท่าน ต่างพากันนั่งพับดอกบัว เพื่อจัดเตรียมก่อนถวาย บางก็นำดอกบัวมาพับกลีบให้ดูเหมือนดอกกุหลาบ บางก็พับกลีบบัวทีละชั้นจนถึงเกสร หลวงปู่ท่านได้ฝากข้อคิดให้ว่า ดอกบัวที่พับกับดอกบัวที่ไม่ได้พับ อย่างไหนอยู่ได้นานกว่ากัน ก็เรามันอยากนี่นา อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ ข้าฝากแกไปคิดดู ศีลเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรมทุกอย่าง หลวงปู่มักจะเตือนเสมอว่า ในขั้นต้นให้หมั่นสมาทานรักษาศีลให้ได้ แม้จะรักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ให้ระวังรักษาไป สำคัญอยู่ที่เจตนารักษาศีล และคอยระวังแก้ไขตัวเอง วันหนึ่งมีลูกศิษย์ช่างสงสัยถามหลวงปู่ว่า ทำไมในบทสวดสมาทานกรรมฐานของหลวงปู่ จึงต้องมีการสมาทานศีลเป็นประจำทุกวัน หลวงปู่อธิบายว่า ก็เหมือนเชือกล่ะ แกเคยเห็นเชือกไหม ห้าเส้นฟันเป็นเกลียว ถ้าเส้นหนึ่งขาดเราก็ผูกใหม่ สองเส้นขาดเราก็ผูกสองเส้นใหม่ แต่ถ้าแกไม่ผูก มันจะเป็นยังไงล่ะ เราจึงควรพยายามสั่งสมบุญนี้ไว้ โดยอบรมศีลให้เกิดขึ้นที่จิต เรียกว่าเรารักษาศีล ส่วนจิตที่อบรมศีลดีแล้ว จนเป็นโลกุตละศีล เป็นศีลที่ก่อเกิดปัญญาในอริยมรรคอริยผลนี้ จะคอยรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติ มิให้เสื่อมเสียหรือตกต่ำไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม เรียกว่า ศีลรักษาเรา พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์